อ่ะเดิน แม่พี่แหม่มทานโกโก้ได้เอ่อซองที่ห้าปรากฏว่า เดินได้แล้วอ่ะแม่เดินให้ดูซิไม่ต้องประคองแล้วอ่ะเดิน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  อ่ะจะเดินให้ดูค่ะ อ่ะ เดินได้แล้ว เดินไปอีก อ่า ไม่ต้องจับไม่ต้องจับเอาเอาเออนั่นแหละหันหน้ามาหันหน้ามากลับมาเออไม่ต้องเอาอะไรช่วย ช่วยค้ำช่วยอะไรแล้วเดินมาอีกอ่ะเดินมา
หัวเราะพัง สะเอิดพัง
นั่นแหละเดินมาอีกจ้า เนี่ย กินโกโก้ตัวนี้ไป ได้ซองที่ห้าปรากฏว่าแม่เดินได้ได้แล้วอ่ะดีใจมากเลยค่ะ
เอา
<laughs> ดีใจเท่ากับถูกหวย
ดีใจลูกหลานหัวเราะจน
นี่ค่ะต้องขอบคุณอ่าแบรนด์แม่มด
ขอบคุณขอบคุณ
ที่ได้ส่ง อ่า เรียกอะไรเนาะ
ขอบคุณที่ยา
ทิพโอสถ มาให้คน
ขอบคุณที่ยาสมุนไพร
เจ็บไข้ได้ป่วยได้ ได้กินได้ใช้ได้หายจากอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะก็ให้เจ้าของแบรนด์เจริญเจริญด้วยค่ะ
อายุยืนอายุยืน ขอดักครับ